โอ้โห เช้านี้ฮะ สวนป่าที่ริมคลองของน้าเล็ก ดูฮะ ดอกบานสะพรั่งเลย ดอกโบตันไทยฮะ สวัสดีครับ เช้าเช้ากับบรรยากาศธรรมชาตินะ แสนสุขใจกับน้าเล็กฮะบรรยากาศที่ริมคลอง นี่ฮะ ธรรมชาติที่เราสร้างเองนะ และเราก็มาชื่นชมเองนะ มาดู ดอกไม้สวยๆนะที่ เราปลูกไว้แล้วมันออกดอกให้ชม นี่แหละคือความสุขที่ทำให้เราแบบ มัน มาดื่มด่ำได้อย่างมีความสุขจริงๆนะ ภูมิใจด้วย เนี่ย กล้วยไม้ของเราก็กำลังเจริญงอกงามนะ เอา มาปลูกก็เนี่ยแหละเริ่ม แตกยอดแตกหน่อขึ้นมาเพิ่มเรื่อยๆ สวนที่เราบรรจงตั้งใจ สร้างขึ้นนะ มันก็ สวยงามแปลกตาดูฮะ หลากหลายจริงๆ แก้วมังกรก็ กำลังแบบ เลื้อยสวยๆนะ แตกหน่อขึ้นสวยๆนะ ยังไม่เห็นดอกก็สวยงามนะ โบตันไทยนะ ก็ออกดอกให้เชยชม เดฟนี่เห็นไหม เดฟก็กำลังงามนะ เฟิร์นก็มาเกาะ ตัวนี้เป็นเฟิร์น ข้าหลวงหลังลาย นู่นนะ สับปะรดสี นะหลากหลายฮะนะสับปะรดสีสวยงามมีทั้ง กิเลน เรียกว่ากิเลนเรียกทรัพย์นะ มีทั้งสีน้ำตาลแล้วก็สีแดง นะไม่รู้ว่าใครเอามาทิ้งแถวนี้ นะเล็ก จัดหมดนะ เอามาจัดสวนเลย เห็นแล้วมันสวยงามนะเนี่ย มีทั้งกล้วยไม้มีหลากหลายจริงๆนะเขาฤาษีก็สวยงาม พอมันออกดอกให้เชยชมแล้วมันก็ มันมีความสุขเห็นไหม ออกดอกสวยๆเลย ใครที่รักธรรมชาติชอบธรรมชาติชอบแนวนี้นะ ก็สามารถที่จะทำได้นะ ถ้าทำตั้งแต่ต้นไม้มันยังเล็กๆอยู่ก็จะดีฮะ เนี่ย ต้นนี้เดี๋ยวมันก็โตแล้วมันก็ใหญ่ขึ้นเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะ เนี่ย ไม้บางอย่างมันก็จะโตขึ้นไปพร้อมกับ ต้นไม้ด้วย เห็นไหม ดูแล้วมีความสุข